สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยฮานอยนะครับ เย็นนี้วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หลักสิบนะครับ สอเสือ แปดเก้าศูนย์ หลักหน่วย สามเจ็ดสี่ นะครับ ถ้าจับก็จะเลขสองตัวบนล่างจับได้เป็น แปดสาม แปดเจ็ด แปดสี่ นะครับ เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าสี่ ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ นะครับ อันนี้คือทั้งหมด เก้า ชุด จับมาให้ แปด ชุดตัดออกไปชุดหนึ่งก็คือชุดที่ซ้ำกับเมื่อวาน เมื่อวานออก เจ็ดเก้าเจ็ด นะครับ ผมเลยไม่ได้ให้ เก้าเจ็ด ซ้ำนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ใครชอบเลขไหนก็ลองจับคู่ดูนะครับ คลิปนี้มีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ